อ่าเรามาต่อกันนะคะในข้อ สามสิบแปด คณิตก้อนจะค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่าวันนี้เรามีสองคาบนักเรียนก็ค่อยๆนั่งทำไปนะคะ ดูศึกษาไปแล้วก็ทำไปสองชั่วโมงสองคาบเนี่ยก็เสร็จนะ เอาละคราวนี้เรามาดูกัน โจทย์ในข้อ สามสิบแปด เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะอ้วนและใหญ่ โจทย์ใหญ่ๆมันไม่ได้หมายความว่ามันจะยาก แต่ขอให้เราสังเกตดีๆ สังเกตว่าโจทย์ในข้อนี้เป็นโจทย์ที่มีทั้งหมดอยู่สองก้อน ก้อนที่หนึ่งและ ก้อนที่สอง นะคะ สองก้อนนี้นักเรียนอาจจะทำทีเดียวเลยก็ได้ ทีเดียวคืออะไร หาคอรนอทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวครูจะลองเขียนให้ดูว่า เอ๊ะ ถ้าหาคอรนอหมดเลยเป็นยังไง จะใช้ความสามารถในการขีดเส้นนะคะ เอาเต็มหน้าไปเลย เอาละ เราก็มาสังเกต สังเกตอะไรก่อน เรามาสังเกตว่าก้อนเล็กๆมีอะไรบ้างในตัวส่วน ก้อนแรก x ลบหนึ่ง x ลบสอง x ลบสาม x ลบสี่ สี่ก้อนนี้สังเกตสิ เหมือนกันไหม เหมือนไหมคะ เอาละ น่าจะตอบแล้วนะ ไม่เหมือนกันนะ ถ้าไม่เหมือนกัน คอรนอเลยค่ะ จัดใส่ไปเลย x ลบหนึ่ง x ลบสอง x ลบสาม x ลบสี่ โอเคนะ คอรนอสี่ก้อนโคตรนะเรียกว่าโคตรอะไร โคตรใหญ่ๆเลยนะ คราวนี้เราดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วข้อเนี้ย มันมีสองก้อน เชื่อมด้วยอะไร เครื่องหมายลบ ครูใส่เครื่องหมายลบไปก่อน นี่ ใช้วิธีเดียวกับครูก็ได้นะ กันลืมใส่ไปก่อน คราวนี้ตรวจสอบทีละก้อนละ มาดูอะไรกัน ตัวแรกเลย x ลบหนึ่ง x ลบสอง เราจะนำมาทำอะไรคะ เราจะนำมาหารคอรนอ เพราะฉะนั้นเวลาเราหารคอรนอ x ลบหนึ่ง x ลบสอง แสดงว่าเหลืออะไร เหลือ x ลบสาม และ x ลบสี่ โอเคไหม เราต้องจับมาทำอะไรคะ จับมาคูณกับตัวเศษ เพราะฉะนั้นนั่นเราจะเขียนอะไรก่อนก็ได้ ครูดูหน้าตาแล้ว ครูจะเขียนสาม คูณ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่ง ไว้ก่อน คูณกับอะไร คูณกับอะไร คูณกับ x ลบสาม และคูณกับ x ลบสี่ไหม โคตรจะใหญ่ไหมคะ ต่อไป ก้อนถัดไปคือ ก้อน x ลบสาม อ้าว x ลบสามกับ x ลบสี่ x ลบสาม x ลบสี่หารกันเราตัดทิ้งเลยเหลืออะไร เหลือ x ลบหนึ่งกับ x ลบสองเพราะนั้นไปคูณกับเศษอ่ะเศษ สองคูณ x บวกหนึ่งคูณกับอะไรคะ คูณกับ x ลบหนึ่งและ x ลบสอง เพราะนั้นได้แล้วแต่ปัญหาของนักเรียนคืออะไรต่อคูณ คูณอะไร คูณก้อนใหญ่ๆข้างบนเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนใหญ่ข้างบนนี้ต้องคูณยังไง นักเรียนก็อย่าลืมว่าเวลาหนูคูณอย่าลืมทำแล้ว หลายๆคนที่คุยเห็นมาคือชอบลืมเขียนตัวส่วนเพราะฉะนั้น นักเรียนอาจจะเขียนตัวคอรนอไว้ก่อน ไม่ต้องคูณนะคะเราจะเก็บเอาไว้นะ แบบนี้เพื่อไว้ต่อยอดในเรื่องอื่นๆนะไม่ต้องคูณกัน เสร็จแล้วด้านบนเราเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ ปัญหาคือการคูณอะละปัญหาคือการคูณเพราะฉะนั้นเราจะคูณอะไรก่อนดีก้อนแรก สามเราคูณเข้าก่อนดีไหม เป็น หก x ลบสาม ตัดปัญหาไป ต่อไปสองก้อนหลังคูณกัน คูณกันเป็นอะไร x คูณ x เป็น x ยกกำลังสองคูณลัดนะลบ สาม x ลบ สี่ x เป็นลบ เจ็ด x ลบสามคูณกับลบสี่ลบลบเป็นบวกสิบสอง ต่อไปก้อนหลังอ่ะลบเก็บไว้ก่อนนะ ก้อนหลังเราจะเอาสองคูณ x กับหนึ่งถ้าเครื่องหมายลบเรายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันก็เป็น สอง x บวก สอง ต่อไปก้อนหลังอ่ะก้อนหลังเหมือนเดิม หน้าคูณหน้าเป็น x ยกกำลังสอง ลบ x ลบสองเป็น ลบ สาม x ได้ไงต่อเอ่ยลบ หนึ่งลบสองลบลบเป็น บวกสองเพราะฉะนั้นนักเรียนทำต่อเอาเองนะคะครูทำให้มาขนาดนี้ละก็ขอให้คุณอย่าให้พลาดและคูณเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรอ่ะอันนี้คือ ที่สำคัญครูห่วงเลยก็คือเวลาคูณก้อนหลังมีลบอยู่ด้านหน้า คูณให้เสร็จผลคูณให้อยู่ภายใต้วงเล็บเอาไว้ก่อนแล้วค่อยนำลบเนี่ยมาคูณเข้าอีกทีหนึ่งก็จะค่อนข้างไม่ผิดนะเพื่อความรอบคอบนะคะเอาอีกข้อหนึ่งละกันข้อสุดท้ายของวันนี้ ก็คือข้อ สี่สิบ นะ ในข้อ สี่สิบ เนี่ย สังเกตว่าโจทย์ที่ให้มาคืออะไร โจทย์ที่ให้มาเนี่ย เป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนข้อเมื่อกี้นี้เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อนี้เราก็จะมาหาคอรนอกัน ก็เป็นอะไรบ้าง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง สอง เอ็กซ์ ลบสาม แล้วก็อะไรคะ x เพราะฉะนั้น สาม ก้อนไม่เหมือนกันเลยอีก คอรนอครูเขียน x ก่อนแล้วกันนะ เราเขียนเอกนามก่อนเพราะพหุนามจะโอเคกว่า x คูณ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง คูณ สอง เอ็กซ์ ลบสาม เสร็จแล้วข้างบนมีอะไรบ้างตัวเชื่อม ลบแล้วก็บวก อะละเขียน ลบแล้วก็บวกละกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงต่อคราวนี้เราก็จะมาหาค่ากันอะละเริ่มตัวแรกเลย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง หาร สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เหลืออะไร เหลือ x กับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม เพราะฉะนั้นเราก็เอา สาม เอ็กซ์ คูณกับผลหารที่ได้ เขียนอะไรก่อนดี ครูจะเขียน x ก่อน เอาเอกนามขึ้น x คูณ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง อ้าว ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ x คูณอะไร x คูณ สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ต่อไปก้อนที่สอง เอาก้อนที่สอง ก้อนที่สอง ได้อะไรคะ คิดยัง หารเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสอง หมดไปก็จะเหลือ x คูณ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ไปคูณเศษด้วย เอ๊ะ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เขียนหรือเขียนเป็นยกกำลังสองก็ได้นะคะ ก้อนสุดท้ายคือ x เอาละ เมื่อก้อนสุดท้ายได้ x ปั๊บ หารสิคะ x กับ x หมดไป เหลืออะไร อ่า เหลือซ่อง สองก้อนใหญ่เลย สองก้อนใหญ่ไปคูณกับอะไรเอ่ย คูณกับหนึ่ง คูณกับหนึ่ง เราไม่ต้องเขียนหนึ่ง ก็ได้ <coughs> เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบเท่าไหร่คะ สาม โอเคนะ เสร็จแล้วหน้าที่ของนักเรียนทำต่อนะคะ ข้อนี้ไม่ช่วยแล้วนะ คูณไปนะ มีสามก้อน เวลาคูณ อ่า เวลาคูณ จะมีก้อนที่หนึ่งและก้อนที่สองเนี่ย นักเรียนอาจจะเอา x ไปคูณเข้าก้อนที่หนึ่งไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยเอาผลคูณที่ได้ไปคูณต่อในก้อน ก้อนถัดมา แล้วแต่นะบางคนอาจจะเอาก้อนคูณก้อนแล้วคูณ x ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ขอให้เรียนทำงานให้เรียบร้อย ขณะนี้เนี่ยในคาบของวันพุธที่หกเรามีสองคาบ จากการที่เรียนได้ศึกษาจากสิ่งคลิปที่ครูเนี่ยยกตัวอย่างมาให้นะคะ อธิบายมาให้แล้ว ก็ขอให้เรียนทำให้เรียบร้อยนะ ในชีทที่เป็นข้ออะไรบ้างเรามาดูกันซิย้อนกลับไปดูกัน ก็คือข้อสามสิบเอ็ดถึงข้ออะไรคะ ข้อสี่สิบดูเหมือนจะไม่กี่ข้อนะคะ แต่ว่าเวลาทำจริงๆต้องใช้ความรอบคอบและใช้เวลาเยอะพอสมควร วันนี้ก็ขอให้เรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านและขอให้รอบคอบนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ การบ้านนี้ให้ส่งวันไหนเอ่ยอ่าให้ส่งวันที่สิบมกราคมนะคือวันอาทิตย์ให้เรียนส่ง ถ่ายรูปนะคะ ส่ง ลงไปในอัลบั้มของนักเรียนแล้วครูจะเช็คให้ทุกครั้งนะให้คะแนนนะ ก็เจอกันในคาบต่อไป สวัสดีค่ะนักเรียน